สวัสดีค่ะ มาติดตามความคืบหน้าในการดูแลพี่น้องประชาชน ทางด้านกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข พร้อมให้ขวัญกำลังใจมาโดยตลอดค่ะ วันนี้นำทุกท่านตามไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองบัญชาการกองทัพไทย ด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยนาวาอากาศเอกอาทิตย์ภากรสังครัตน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นผู้แทนกองบัญชาการกองทัพไทย ในการส่งมอบรถยนต์พยาบาล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทย จำกัดให้กับโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง นำไปใช้ในภารกิจของโรงพยาบาล เพื่อให้ประชาชนในท้องที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง โดยมีนายธรรมนูญศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นผู้แทนในการรับมอบ ณ โรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง ตำบลโคกกลาย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ด้วยความห่วงใยจากกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ จงรักภักดี ปฏิบัติตนดี ปฏิบัติงานดี เพื่อความเชื่อมั่น ศรัทธาของประชาชน